ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็พอดีคลิปนี้นะครับก็ตั้งใจทำไว้สำหรับ แนวทางในการเพาะปลากัดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ในการเพาะนะครับ มานานแล้วนะครับก็ผ่านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็พอดีในกลุ่มปลากัดนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ มือใหม่นะครับก็ได้ตั้งโพสต์ถามค่อนข้างบ่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเพาะปลากัด นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ ตอนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะนะครับก็คอกแรกที่เพาะเนี่ยก็คือตายนะครับตายยกคอกนะครับก็ รอดมาเนี่ยก็ค่อยๆทยอยตายนะครับมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็ โรคต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับสเต็ปแรกที่ จะพา คุณผู้ชมนะครับที่เป็นมือใหม่มาดูนะครับอันนี้เป็นแนวทางของผมเองนะครับในเรื่องของการเทียบปลานะครับแบบนี้นะครับ จริงๆแนวทางในการเทียบปลานะครับมีหลายแนวทางมากนะครับก็แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับอันนี้ที่ผมให้ดูนี่ก็จะเป็น ถังใส่น้ำนะครับนี่นะครับซื้อเอาตามร้านขายพลาสติกนะครับประมาณราคาประมาณ20 บาทนะครับที่เป็นอยู่ข้างนอกนะครับ ที่เป็นถังข้างในนะครับก็จะเป็นถังน้ำขนาด5ลิตรหรือ6ลิตร6ลิตรก็ได้นะครับ ก็ตัวผู้นะครับจะใส่ไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ตัวเมียจะใส่ไว้ข้างในนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเทียบปลานะครับ ก็ระยะเวลาในการเทียบนะครับจาก ที่เราได้ พ่อปลาแม่ปลามาใหม่ๆนะครับก็จะใช้เวลาตั้งแต่3วัน5วัน7วันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของปลานะครับ คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับก็ควรจะมี ความรู้สักเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการดูเพศปลาแล้วก็ดูความพร้อมของปลานะครับ ก็สำหรับ คุณผู้ชมที่มีถังนะครับแต่ว่าไม่มีถังน้ำ แบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ เป็นขวด 1.5 ลิตรแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ ใช้ถังใหญ่ๆแบบนี้ถังน้ำแบบนี้นะครับมันจะมีข้อดีก็คือว่าระยะเวลาในการถ่ายน้ำเนี่ยมันจะ ไม่ต้องถ่ายบ่อยนะครับแล้วก็ปลาเนี่ยที่เราเอามาเลี้ยงในถังเนี่ยมันก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าในถัง 1.5 ลิตรนั้นด้วยนะครับก็จะมีข้อดีนะครับ ในเรื่องของตัวเมียนะครับหรือว่าตัวผู้เนี่ย เราสามารถใส่ข้างในหรือข้างนอกก็ได้นะครับไม่มีผลนะครับผมทดลองมาหมดแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของการ ความพร้อมของปลานะครับปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปลาตัวผู้หรือว่าปลาตัวผู้มันพร้อมเนี่ยนะครับเขาจะก่อวอร์ดที่บริเวณที่เขาอยู่นะครับอันนี้คือวอร์ดเขาแตกไปแล้วนะครับ เนี่ยจะมีนิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องวอร์ดเรื่องไม่มีวอร์ดผมไม่ได้ซีเรียสนะครับก็คือที่ทดลองมาทำมา ประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ปลาเขาไปอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็จะไปก่อวอร์ดในรังที่เราจัดไว้ให้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมให้ดูนี่ก็จะเป็นเนโม่นะครับเนโม่เป็นเบสสีส้มนะครับ สีส้ม ข้างในที่ผมทำนี่เป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวผู้อยู่ด้านนอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ที่มุมขวาบนนะครับสำหรับการดูตัวเมียว่า มันมีความพร้อมหรือยัง นะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ผม แชร์แนวทางในการเพาะปลานะครับผมก็อาจจะมีทริคเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการ เพาะปลาที่ผมทำมาแล้วก็ได้ผลนะครับเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะครับก็จะแชร์ไว้ในคลิปนี้ด้วยจะเสริมเข้าไปในคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า อีกวิธีหนึ่งนะครับในการขุนตัวเมียนะครับที่ จะให้ตัวเมียพร้อมไวๆนะครับสำหรับ คนที่ต้องการที่จะให้ตัวเมียเนี่ยเกิดความพร้อมเร็วๆนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับก็สำหรับกระมังนี้นะครับก็จะเป็นตัวเมียนะครับที่ เราสามารถเอามาขุนรวมกันนะครับแล้วก็เลี้ยงรวมกันได้นะครับโดยที่ตัวเมียจะไม่กัดกันนะครับ จะทำให้ตัวเมียเนี่ยมีไข่แล้วก็ มีความพร้อมในการรัดได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูนะครับว่าตัวเมียที่ขุนในนี้นะครับมันจะ มีไข่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มันจะโตเร็วนะครับแล้วก็มันจะอ้วนเร็วนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับในท้องป่องอันนี้คือมีไข่ทุกตัวเลยนะครับตัวเมียที่แบบนี้นะครับอันนี้คือเหมาะสำหรับปลาที่เรารู้สายแล้วนะครับ เรารู้สายแล้วว่าปลาพวกนี้เป็นสายเดียวกันนะครับเวลาที่เราเอาไปขุนเวลาที่เราเอาไปเพาะเนี่ย เปอร์เซ็นต์การสวยเนี่ยของปลามันจะได้นิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่เราไม่รู้ต้นสายนะครับเราเอามาเนี่ยเรามารวมๆกันแบบนี้มันก็จะ อาจจะไม่ส่งผลดีในอนาคตนะครับเพราะว่าเราไม่รู้สายเลือดนะครับแต่ว่าวิธีนี้นะครับ เราอาจจะเลี้ยงแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับในที่กว้างๆนะครับแล้วก็ให้อาหารพวกลายแดงไข่ตุ๋นนะครับเต้าหู้ไข่นะครับอันนี้จะทำให้ ตัวเมียเนี่ยมีไข่สมบูรณ์ที่รวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือการ เขาเรียกอะไรการขุนปลาตัวเมียนะครับส่วนตัวผู้นะครับก็ ถ้าจะให้ตัวผู้โตเร็วๆแล้วก็ มีความพร้อมเร็วๆเนี่ยก็เอาไปขุนในที่กว้างนะครับใส่กระมังแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ ใส่ถังดำแบบที่ผมดูให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ก็ ให้อาหารปกตินะครับก็ให้พวกไข่ตุ๋นนะครับเต้าหู้ไข่ลายแดงต่างๆพวกนี้นะครับก็จะทำให้ปลาเนี่ยมีความพร้อมโตสมบูรณ์ได้เร็ว นะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนของพืชน้ำนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ ที่ผมลองก็คือจะไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ไว้ก็ดีนะครับ ปลาจะได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีที่ไปหลบนะครับเวลาที่นกมาอะไรเงี้ยนะครับปลาก็จะได้มีที่หลบแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกนกพวกอะไรนะครับแต่สำหรับคนที่มีฟาร์มปิดระบบปิดนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็น ตอนที่เราจะนำปลามาลงรัดนะครับอันนี้ที่ผมให้ดูนี่คือปลารัดแล้วนะครับได้ไข่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็ หลังจากที่เราเทียบปลาที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปนะครับก็พอปลามันพร้อมนะครับตัวผู้มันก่อวอร์ดหรือไม่ก่อก็ได้นะแต่ว่าตัวเมียมีไข่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เอาไว้ให้ดูนะครับเมื่อตอนคลิปที่แล้วที่ผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าตัวเมียมีไข่จะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือตัวเมียอ้วนนะครับแล้วก็มีท่อนำไข่ยื่นออกมานะครับมีลายขวางที่ข้างๆตัวนะครับผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งในมุมขวาบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำมารัดนะครับในภาชนะนะครับที่เป็นถังที่ฟอร์มเมื่อกี้ ถังที่ขุนปลาเทียบปลาเมื่อกี้นะครับเป็นกระป๋องหรือว่าเป็นถังสีหรือว่าเป็นกระมังขนาดเล็กก็ได้นะครับ ขนาดระดับน้ำนะครับก็จะสูงประมาณ 3-4 นิ้วนะครับอย่าให้เกิน5นิ้วนะครับ มันสูงเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเวลาปลามันรัดไข่ ได้ไข่แล้วเนี่ยพ่อปลาวิ่งเก็บไข่ อาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าระดับน้ำสูงก็จะวิ่งขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็เหนื่อยแน่นะครับ สำหรับการจัดรังนะครับหลักๆนะครับที่ต้องมีนะครับก็ อาจจะเป็นเศษใบหูกวางนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คือจะให้น้ำมันเป็นสีเหลืองๆนะครับสีชาอ่อนๆนะครับเวลาที่ ปลามันก่อวอร์ดเนี่ยนะครับไข่ วอร์ดมันจะไม่แตกง่ายนะครับก็จะมีข้อดีหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมที่อยากรู้นะครับก็ลองไป search หาใน Google ดูนะครับว่าข้อดีของใบหูกวางมันมีเป็นยังไงนะครับ เหตุผลที่เราต้องใส่ ใบหูกวางให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเวลาที่ ปลามันไข่แล้วนะครับมันรัดได้ไข่แล้วเนี่ยตัวผู้มันเก็บไข่ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นไข่ได้ง่ายๆนะครับนี่ผมให้ดู นะครับ นี่แบบนี้ นี่ ตัวบริเวณมองเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับตรงกลางกล้องนะครับ นี่นะครับ มีไข่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ใบหูกวางใหญ่ๆนะครับ เวลาที่ปลาเอาไข่ไปเก็บไว้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสัญชาตญาณของปลานะครับจะชอบเอาไข่ไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่า เราใส่ชิ้นใหญ่ๆลงไปเนี่ยเวลาเราไข่เวลาปลาไข่แล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับเราจะมองไม่เห็นไข่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีไข่หรือยังนะครับเราก็ต้องไปแหวกต้องไปแง้มมันดูนะครับอาจจะทำให้ตัวผู้เนี่ยตกใจแล้วก็เป็นปัญหาที่จะ กินไข่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ ของการทำให้ชิ้นเล็กๆนะครับมันก็จะเป็นข้อดีของเรานะครับที่เรามองเห็นง่ายๆนะครับ นี่อันนี้คือได้ไข่แล้วนะครับส่วนระยะเวลานะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับก่อนที่เราจะเอาปลาลงมารัดนะครับให้เราเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับเปลี่ยนน้ำก่อนหนึ่งเปลี่ยนน้ำก่อนเลยนะครับเปลี่ยนให้เป็นน้ำใหม่นะครับ เราไม่เอาน้ำเก่านะครับปลาจะได้มีเขาเรียกอะไรมีความสดชื่นนะครับก็จะทำให้ปลาเนี่ยเขารัดกันได้ดีขึ้นนะครับ ระยะเวลานะครับที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการนำปลาลงรัดนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ4 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็ พอเรา ใส่ปลาไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามีอาหารมีลายแดงเนี่ยเราก็หยอดให้เขาไว้กินสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเวลาที่ ปลาเขา กินอิ่มแล้วนะครับเขาก็ โอเคละคืนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รัดนะครับ อาจจะนอนแล้วก็พอพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยปลาเขาก็ จะ ทำการรัดนะครับอาจจะเสร็จกันในช่วงประมาณสายๆ นะครับเสร็จช่วงสายๆนะครับแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น หรือค่ำๆของวันรุ่งขึ้นนะครับ สมมติว่าเราปล่อยปลาเมื่อวานนะครับตอน 5 โมงเย็นนะครับวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย เป็นเวลาค่ำๆนะครับเราก็ค่อยมาดูนะครับว่ามันมีไข่หรือยัง นะครับถ้าเกิดมีไข่เราก็ตักตัวเมียออกนะครับ แค่นั้นเองนะครับเราก็ตักตัวเมียออกนะครับอาจจะใช้ สวิงเล็กๆนะครับตักตัวเมียออกแล้วก็ อาจจะใส่ขวดแยกไว้ต่างหาก แบบนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นถังใหญ่ก็ได้นะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นกาแล็กซี่มุกทองนะครับผมใส่ให้เขาฟื้นไว้พักฟื้นไว้นะครับแล้วคือใส่ยา ใส่น้ำใบหูกวางไว้นิดนึงนะครับเป็นสีจางๆนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับก็เราพอเราได้ไข่แล้วนะครับเราก็ อย่างที่ผมบอกนะครับค่ำๆเราก็ตักตัวเมียออกนะครับก็คือ เราปล่อยตอน 5 โมงเย็นนะครับรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งค่ำๆนะครับเราก็ตักตัวเมียออกถ้าได้ไข่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไข่นะครับผมก็จะเอาไว้ในนี้อีกประมาณ3วันนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็อาจจะมาหยอดลูกไลให้เขากินด้วยนะครับ ปลาจะได้ไม่หิวนะครับอันนี้ก็เป็นถังเมื่อกี้นะครับถังนี้ผมจะไม่เปิดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาตกใจนะครับ คือรอบนี้ผมเพาะแค่3คู่นะครับเพราะว่ากระมังมันไม่พอใส่แล้วนะครับก็ถังเนี้ย ผมได้ไข่ก่อนนะครับแล้วถังนี้เป็นปล่อยทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ไข่ นะครับผมจะรอไว้ประมาณ3วันนะครับถ้าเกิดว่า3วันแล้วมันยังไม่ได้ไข่นะครับผมก็จะนำกลับไปเทียบใหม่นะครับกลับไปขุนใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยจะได้ไข่นะครับจะ น้อยมากที่จะไม่ค่อยได้ไข่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปลาที่เทียบไว้เนี่ยหรือว่าขุนไว้เนี่ยจะสมบูรณ์ นะครับเดี๋ยว ตอนหน้านะครับในคลิปเดียวกันนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เราจะเทปลายังไงนะครับได้กี่วันแล้วเทอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนหน้านะครับ สักครู่นะครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วที่เรา นำปลาไปเพาะในถังนะครับเราก็ได้ไข่แล้วนะครับทีนี้ หลังจากที่เราได้ไข่แล้วนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมี ไปหยอดลูกไลให้พ่อปลาเขาได้กินบ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับ พอเรานับจากวันที่ได้ไข่นะครับ วันที่4นะครับ หรือวันที่5นะครับ ลูกปลาเนี่ยบางส่วนนะครับ ก็จะเริ่มออกจากหวอดนะครับ จะเริ่มออกหากินแล้วนะครับ วันที่4หรือ5ประมาณนะครับ ประมาณ ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะครับ ก็4วันเนี่ย4วันเนี่ยปลาก็จะออกเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวนี่จะใช้เวลาค่อนข้างนาน บางครั้งบางครอกเป็นอาทิตย์นะครับ7วัน8วัน บางทียังเพิ่งจะออกจากหวอดก็มีนะครับ แต่ว่าที่ผมเพาะให้ดูนี่จะเป็นหน้าร้อนนะครับ ก็ปลา 4-5 วันเนี่ยออกจากหวอดแล้วนะครับ แล้วก็ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ อันนี้ผม เป็นลักษณะเล่าให้ฟังนะครับ จะไม่ได้มีตัวอย่างจริงๆนะครับ เพราะว่าปลาบางส่วนก็ ยังไม่ออกจากหวอดนะครับ บางส่วนก็โตแล้วนะครับ ก็จะเป็นคาบเกี่ยวกันระหว่าง ที่ทำคลิปให้ดูนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ว่าปลาแข็งแรงหรือยังนะครับ อันดับแรกเราก็ดูว่าลูกปลาเนี่ยเขาว่ายขนานกับผิวน้ำแบบนี้นะครับ ว่ายขนานกับผิวน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าว่ายขนานกับผิวน้ำเนี่ย แล้วก็ว่ายบริเวณออกมาจากหวอดเนี่ยแสดงว่าปลาพร้อมที่จะหากินแล้วนะครับ หรือว่าเราเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเอามือเนี่ยเคาะที่ถังแบบนี้นะครับป๊อกๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปลามันวิ่งพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า ปลามันแข็งแรงแล้วนะครับ มันสามารถที่จะหลบหนีศัตรูได้แล้วนะครับ หรือว่า ยังไม่ชัวร์เรานิ้วไปจิ้มที่ลูกปลาเลยก็ได้นะครับ ถ้าปลามันวิ่งหนีว่ายหนีนะครับ ปลาว่ายหนี ดูเร็วอย่างเงี้ยหนีเราเร็วๆอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคแล้วมันกำหนดที่จะต้องเทแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องเทวันที่4หรือที่5ที่3วันได้ไหมนะครับ จริงๆแล้ว3วันเนี่ยยังไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า มันจะมีปลาบางส่วนที่ยังไม่แข็งแรง บางส่วนที่ยังอยู่ในวอร์ด บางส่วนที่ยังว่ายหมุนเป็นกระแตเวียนอยู่นะครับ ก็ จะมีบางส่วนเนี่ยที่ มันยังไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ปลาส่วนใหญ่นะครับ จะยังไม่หิว เพราะว่าลูกปลาที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยมันจะมีถุงอาหารที่ติดมาด้วยนะครับ ปลาก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เหมาะสมที่เราจะเทลงที่กว้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณวันที่4หรือ5นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ ภาชนะที่เราจะเตรียมไว้นะครับ ที่เราจะเทปลานะ บางคนอาจจะใช้รองปูนก็ได้นะครับ หรือว่ากระมังใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นภาชนะอะไรก็ได้ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำในคลิปนี้จะเป็นกระมังขนาด 80 เซนนะครับ เส้นผ่า หน้ากว้างเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 80 เซนนะครับ ใบละ100 บาทนะครับ ก็ซื้อตามพลาสติก ร้านขายพลาสติกทั่วๆไป นะครับ นี่ประมาณนี้นะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็ น้ำสูง 3 นิ้วนะครับ มากกว่าน้อยกว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ใบหูกวางนะครับ แล้วก็ฟางแห้งนะครับ แต่ว่าใบหูกวางกับฟางแห้งยังไม่ต้องใส่นะครับ ให้เราพักน้ำไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำบาดาล อาจจะไม่จำเป็นต้องพักนะครับถ้าเกิดเป็นน้ำประปาที่มีคลอรีนนะครับ อาจจะต้องพักไว้ประมาณ 3 วันเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อที่จะให้คลอรีนมันระเหยออกไปนะครับ พอเราพักน้ำไว้เสร็จปุ๊บ ลูกปลาเนี่ย เราก็จะต้องเอามาเตรียมไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ เพาะปลาแล้วก็ ตูดถังเพาะมันไม่ได้เปื้อนแบบของผมนะครับก็สามารถที่จะเอาถังเนี่ยไปแช่ในกระมังแบบนี้เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิให้ มันใกล้เคียงกันนะครับเวลาที่เราเทปลาเนี่ย ลูกปลามันจะได้ไม่น็อกนะครับเราก็อาจจะแช่ให้มันปรับอุณหภูมิไว้ประมาณสัก15นาที20นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพาะแบบผมเนี่ยผมก็จะใช้ถังเพาะข้างนอกใช่ไหมครับพื้นดินก็จะเปื้อนสกปรกอะไรประมาณนี้ผมก็จะเอามาตั้งไว้ข้างๆกันนะครับแบบนี้นะครับพอ อาจจะทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงอะไรประมาณนี้ก็กะว่า ให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันนะครับแล้วผมค่อยเทนะครับแต่ว่าในระหว่างที่ผมยกถังปลามานะครับผมจะเอาตัวผู้เอาพ่อปลาออกเลยนะครับ เพราะว่า มันกระทบกระเทือนเนี่ยผมก็เกรงว่า พ่อปลาเนี่ยเขาจะตกใจแล้วก็จะกินลูกนะครับส่วนตัวผมจะเอาพ่อปลาออกตั้งแต่ก่อนที่จะยกถังมานะครับก็จะเอาออกไว้นะครับแล้วก็จะแยกไว้นะครับพ่อปลาจะไม่เอาอาจจะไม่ให้มาเลี้ยงลูกนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับคนที่เป็นคนเก่าๆหรือว่าคนที่ ทำมานานนะครับบางคนเขาจะเอามาเลี้ยงให้เลี้ยงลูกยันโตเลยก็มีนะครับอันนี้ไม่แตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ เทคนิคของใครนะครับแต่สำหรับผมผมจะเอาออกเลยนะครับเอาออกเลยพร้อมกับที่เราจะเทนี่แหละเอาออกก่อนที่จะเทด้วยซ้ำนะครับ พอเรา ปรับอุณหภูมิแล้วนะครับ สมมุติว่าน้ำในถังเพาะนะครับกับกระมังเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วผมก็ยกไปเทเลยนะครับเทปกตินะครับอาจจะเบามือสักหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เทโครมลงไปเลยนะ ก็อาจจะเบามือหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาเทเนี่ยน้ำมันหวั่นแน่นอนแหละนะครับปลามันก็จะหมุนไปตามกระแสน้ำนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับปลาเขาไม่มีปัญหาอะไร นะครับเขาเป็นปลาเขาว่ายน้ำได้อยู่แล้วนะครับ พอเราเทเสร็จทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องใส่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับใบหูกวางนะครับ ใส่ไปทั้งใบก็ได้นะครับหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับไม่ซีเรียสนะครับได้หมดนะครับ แล้วก็ ฟางข้าวแห้งนะครับเป็นฟางข้าวแห้งที่อันนี้คือผมเก็บมาจากทุ่งนานะครับนี่ ฟางข้าวเป็นตัวอย่างเป็นแบบนี้นะ ผมก็จะหยิบมาประมาณคือดึงมากำมือนึงอะกำมือนึงหลวมๆนะครับเนี่ยแบบเป็นแบบตัวอย่างในคลิปนะครับ เนี่ยเวลาใส่ผมก็จะโรยไปผมจะไม่โรยกระจายนะ ผมจะขยุ่มใส่ให้เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะ เป็นตัวอย่างแบบในคลิปนะครับ เนี่ยผมจะไม่กระจายทั่วๆนะครับเพราะว่า ผมต้องการที่จะให้ค่อยๆให้ฟางเนี่ยมันค่อยๆจมลงในน้ำทีละน้อยละน้อย ในระหว่างที่ฟางมันจมลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการย่อยสลายใช่ไหมครับทีนี้ฟางเนี่ยมันก็จะเกิด จุลินทรีย์หรือว่าพวกอะไรล่ะที่มันเป็นเกิดจากการย่อยสลายของฟางเนี่ยของสารอินทรีย์เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น อาหารของไรแดงนะครับทีนี้ พอเราใส่ฟางไปแล้วนะครับใส่ฟางแบบนี้ สมมติผมใส่ฟางไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับใส่ฟางไปแล้ว ใบหูกวางใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะ ตักไรแดงนะครับที่ผมไปช้อนเอาตามทุ่งนาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ เอามาใส่นะครับในกระมังเนี้ยประมาณ1ช้อนชาถึง1ช้อนชาครึ่งนะครับก็ใส่ไว้ในกระมังนะครับแล้วก็จะให้ไรแดงประมาณวันเว้นวัน นะครับแต่อย่าให้นานถึง2วันครั้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไรแดงมันจะเขาเรียกอะไรมันขาดตอนนะครับปลามันจะโตไม่เสมอกันนะครับ ทีนี้ ในระหว่างที่เราใส่ไรแดงลงไปเนี่ยนะครับฟางจำได้ไหมครับว่าฟางเวลาที่เราใส่ ลงไปเนี่ยมันค่อยๆจมใช่ไหมครับบริเวณฟางเนี่ยมันก็จะค่อยๆย่อยค่อยๆย่อยสลายมันก็จะเกิดพวกจุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะเป็นอาหารของพวกไรแดงนะครับไรแดงบางส่วนนะครับมันก็จะไปออกลูก นะครับไรแดงบางส่วนมันจะไปออกลูก แล้วก็ กิน จุลินทรีย์ที่มันย่อยฟางนะครับจุลินทรีย์เป็นอาหารไรแดงไรแดงก็จะออกลูกนะครับ ก็เลยทำให้ปลากัดนะครับลูกปลาเนี่ยมันมีอาหารกินตลอดเวลา นะครับเลยทำให้ลูกปลากัดเนี่ยมันโตเร็วนะครับเพราะว่ามันสามารถเก็บ อาหารกินได้ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นเทคนิค ที่ผมใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับก็เกือบ2 ปีแล้วแหละตั้งแต่ใช้ มานานพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นวิธีที่ผมสังเกตมาจาก การที่ผมเนี่ย ปกติผมจะไปหาไรแดงตามทุ่งนานะครับแล้วผมสังเกตเห็นว่าเวลาที่ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวนะครับเขาเกี่ยวข้าวเนี่ย ฟางที่มันออกมาจากเขาเรียกอะไรตู้นวดเนาะรถเกี่ยวข้าวนะครับ มันจะเป็นลักษณะคือเป็นแถวๆนะครับบริเวณที่ฟางมันจมน้ำเนี่ยเวลาที่ชาวนาหรือว่าฝนมันตกนะครับน้ำมันจะขังใช่ไหม ฟางที่มันเพิ่งย่อยเนี่ยไรแดงมันก็จะมาอยู่มาออกันตรงบริเวณที่ มันเกิดการย่อยของฟางนะครับแล้วบริเวณนั้นจะมีไรแดงเกิดค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ ที่ผมสังเกตนะครับก็คือว่าเวลาที่ไรแดงมันออกลูกนะครับ มันจะมาออกันอยู่บริเวณที่ฟางมันย่อยนะครับแล้วลูกปลาเนี่ย มันเขาก็จะมาออกันอยู่บริเวณที่มันมีไรมีอาหารนะครับก็เลยทำให้ปลาเนี่ยมันโตเร็ว นะครับประมาณนี้เลย ครับอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มา นานแล้วล่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะใส่ฟางไปนานแค่ไหนนะครับจากการสังเกตนะครับ เวลาที่ผมไปช้อนไรแดงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับฟางเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณ 7-10 วันไม่เกิน15 วันนะครับไรแดงก็จะ drop แล้วนะครับ เพราะว่าฟางมันเริ่มที่จะไม่ค่อยเกิดจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์มันน้อยลงนะครับเพราะว่าฟางมันย่อยไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเวลาพอดีกันนะครับกับที่ลูกปลาเนี่ยมันโตมีขนาด ที่สามารถที่จะกินไรแดงตัวโตได้แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณหัวไม้ขีดแล้วนะครับปลาไม่ทราบว่ามองเห็นไหมนะครับพอดีมันผมถ่ายอยู่กลางแจ้งนะมีสแลนคุมหน่อยนึง เนี่ยนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ ลูกปลานี่ มองเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ หัวข้อก็เนี่ยหัวประมาณหัวไม้ขีดนะครับ อันนี้ก็ผมเทปลาไป ผมเพาะได้ไข่วันที่5เดือน6นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว นะครับ ก็ประมาณ10กว่าวันแล้วนะครับ วันนี้มันที่19หรือเปล่าประมาณ10กว่าวันแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พอประมาณ 10-15 วันนะครับเนี่ยฟางอันเนี้ยมันก็จะเริ่มที่จะจมลงไปนะครับนี่ แรกๆเราใส่เนี่ยมันจะลอยอย่างนี้นะครับพอผ่านไปประมาณเกือบ10วันเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มจมลงไปนะครับ จังหวะนี้พอเราเห็นว่าลูกปลาเนี่ยมันสามารถกินลายแดงได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ให้หยิบฟางออกนะครับก็เอาฟางไปใส่โคนต้นไม้ไปทิ้งอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ใบหูกวางถ้าน้ำยังไม่เน่าเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วจังหวะที่เราเอาฟางออกนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เน่า เราก็สามารถเติมน้ำขึ้นไปนะครับทีละ1นิ้วทีละ2นิ้วให้ทยอยเติมนะครับอาจจะเป็น 2-3 วันเติมครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม พื้นที่ให้กับลูกปลาเพราะว่าลูกปลามันโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้พื้นที่นะครับ ก็จะเติมขึ้นไปเติมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนมันเนี่ยครับได้ระดับประมาณเกือบ เกือบเต็มกระมังนะครับก็จะพ้นกระมังประมาณสัก10 เซนประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกปลานะครับก็แล้วแต่นะครับ พอเราเติม น้ำไปเสร็จนะครับเนี่ยลูกปลาก็จะเริ่มโตแล้วนะครับเนี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จะประมาณเซนกว่าๆ แบบนี้นะครับเนี่ยเดือนหนึ่งเซนกว่าๆเราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถามว่า ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ปลามันยังเล็กอยู่นะครับแล้วเรา น้ำมันเน่าทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับเอาฟางออกนะครับ แล้วก็ให้หาสายยางเล็กๆนะครับมาดูดน้ำออกบางส่วนแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ นะครับ ห้ามฟางนี้เราอย่าเอาไปล้างน้ำนะครับ ถ้าเกิดล้างได้แต่ว่าเราต้องตากแดดให้แห้งก่อนนะครับเพราะเป้าหมายเราต้องการให้ฟางมันลอยนะครับเราไม่ให้ฟางจมนะครับ เวลาใส่เราอย่ากดฟางลงไปนะ ให้เราปล่อยให้มันลอยไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ให้ใส่เป็นกระจุกแบบนี้นะครับจะดีกว่าอย่าโรยกระจายทั้งกระมังนะครับเวลาฟางมันจมลงไปเนี่ย คือมันจะจมเร็วนะครับฟางมันจะจมเร็ว ใช้เวลามันเวลา เร็วไปนะครับบางทีปลามันยังโตไม่สามารถที่กินไรได้นะครับแต่ว่าฟางจมไปหมดแล้วจุลินทรีย์มันก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ อาหารไรแดงมันก็จะไม่ค่อยมี นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของฟางนะครับเวลาที่ ฟางมันย่อยเนี่ยบางทีมัน ที่ผมเห็นบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดพวก เขาเรียกอะไรนะพารามีเซียมด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ บ่อเนี่ยอุดมสมบูรณ์ลูกปลาก็จะโตเร็วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมแชร์ให้คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ได้ชมกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ห่วงนะครับก็สามารถที่จะเอาไป ใช้ไปปรับเป็นแนวทางของตัวเองได้นะครับนี่ผมทำก็เป็นประมาณนี้นะ แต่ละกระมังก็ได้เปอร์เซ็นต์ลูกค่อนข้างเยอะนะครับที่ผมทำไว้นะครับ เนี่ยนะครับ เยอะเยอะมากๆครับจากเมื่อก่อนที่ตอนเป็นมือใหม่ประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีปัญหามากครับเวลาเพาะปลามาเนี่ยคือปลามันโตไม่เสมอกันนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยน้อยมาก คือได้ไข่เยอะก็จริงแต่ว่าปลามันร่วงนะครับเพราะว่ามันไม่มีอาหารกิน นะครับ แรกๆเนี่ยผมก็เหมือนคุณมือใหม่ทุกท่านนะครับบางทีก็หนอนจิ๋วบ้างไข่ แดงต้มสุกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกอะไรนะพารามิเซียมบ้าง โรติเฟอร์บ้างเพาะไรแดงเองบ้างนะครับบางทีก็ หนอนจิ๋วบ้างอะไรบ้างนะครับมีปัญหาทั้งนั้นเลยนะครับบางที ลูกปลามันกิน เหมือนกับว่ามัน อาหารมันไม่สมบูรณ์นะครับทำให้ลูกปลาเนี่ยมันตัวไซส์ไม่เสมอกันเนี่ยนะครับที่ผมให้ดูคือเนี่ยเห็นไหม ไซส์เสมอกันมากเห็นไหมครับ คือขนาดตัวมันเหมือนกับ คัดกันไว้เลยนะครับเนี่ยขนาดเท่าตัวค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะครับอันนี้คือเป็น ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมใช้ ไรแดงบวกกับฟางนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของตัวเองนะครับไม่เชื่อ คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปทดลองใช้กันได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับถ้าเกิดว่าผมเห็นเนี่ยผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีไรแดง ก็ อาจจะต้องลองใช้หาวิธีอื่นดูนะครับว่าจะสามารถทำได้ไหมแต่ว่าสามารถที่จะเอาแนวทางในการเพาะปลาเบื้องต้นไปใช้ได้นะครับก็ง่ายๆไม่มีผิดไม่ถูกนะครับก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไง สำหรับคุณผู้ชมที่ ชอบคลิปนี้นะครับที่เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับก็ยังไง ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูว่า วิธีการไปหาช้อนไรแดงตามทุ่งนาเนี่ยทำยังไงนะครับก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับซึ่งผมก็ทำเอาไว้หลายๆคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ผมทำคลิปในวันนี้ก็เป็นวิธีการปัจจุบันที่ผมทำอยู่แล้วก็ได้ผลดี นะครับสำหรับตัวผมเองครับแต่ว่า อาจจะเป็นคนที่เป็นคนเก่าหรือว่าคนที่เป็นระดับปรมาจารย์อาจจะทำอีกแนวทางหนึ่งก็อันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำแล้วผมเห็นว่ามันโอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทาง ให้กับมือใหม่ได้ไม่มากก็น้อยก็ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.